ความในอินเทอร์เน็ตซึ่งพี่น้องเราในเรือนจำหลักสี่ไม่สามารถจะเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้นะคะเขาก็จะได้รับรู้เรื่องราวนะคะเกี่ยวกับโลกอินเทอร์เน็ตผ่านหนังสือเหล่านี้ก็ขอเชิญชวนพี่น้องที่มีหนังสือประเภทนี้นะคะก็นำมามอบที่ปฏิญญาหน้าศาลดิฉันก็จะเป็นผู้นำไปส่งให้นะคะที่เรือนจำหลักสี่เป็นหนังสืออ่านนอกเวลานะคะไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวอาจารย์หวานจะควบคุมการทำการบ้านนะคะให้ใช้ประโยชน์สูงสุดจากหนังสือของท่านนะคะขอบพระคุณมากๆพี่ปอยมีอะไรอีกไหม
ก็กิจกรรมวันที่สิบเก้าอะครับ
กิจกรรมวันที่สิบเก้าเชิญค่ะ
เนื่องจากว่าวันที่สิบเก้านะครับที่เราตอนแรกกำหนดว่าเราเนี่ยจะไป ร่วมยื่นหนังสือแล้วก็ให้กำลังใจการทำงานของรัฐบาลณบริเวณทำเนียบรัฐบาลในประเด็นนักโทษการเมืองนะครับเพราะว่าต้องยอมรับนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยว่ารัฐบาลเนี่ยก็มีการเคลื่อนไหวมีการอะไรหลายๆอย่างที่ช่วยเหลือนักโทษการเมือง ก็ ตัวอย่างที่เห็นเด่นชัดก็คือมีการย้ายสถานที่คุมขังมีการประกันตัวนักโทษการเมืองบางจังหวัดแต่ยังมีนักโทษการเมืองบางส่วนที่ยังคงเหลืออยู่นะครับที่เราก็ต้องการเรียกร้องให้มีการดำเนินการต่อไปนะครับแต่เนื่องจากว่าวันที่สิบเก้าเนี่ยเขามีการปิดทำเนียบรัฐบาลนะครับครับเขาปิดครับเมื่อกี้โทรถามนะครับเห็นพี่ลูกตาบอกเขาปิดยังไงเขาก็ไม่ให้เข้าแล้วก็ไม่มีการยื่นหนังสือใดๆไม่มีการรับอะไรเลยเราก็เลยต้องขอเอ่อเลื่อนกำหนดการกิจกรรมการชุมนุมให้กำลังใจรัฐบาลนะครับในประเด็นนักโทษการเมืองนะครับออกไปก่อนถ้าไงก็จะขอประชุมกำหนดกิจกรรมคงต้องหลังการชุมนุมของแก๊งไดโนเสาร์ก่อนนะครับก่อนแก๊งเสไอก่อนเราถึงจะได้ไปครับยังไงก็
แก๊ง Ice Age ค่ะ Ice Age นะคะแก๊งแก๊งยุคน้ำแข็ง
ไอซ์เอดโห พวกอาจารย์ พวกอาจารย์เขาทันสมัยมากรู้จักอาจารย์ รู้จักไอซ์เอดด้วยอ่ะ
Ice Age นะคะ
เออครับกันขอมอง
ค่ะเพราะฉะนั้นก็สิบเก้าเลื่อนไปนะคะพี่น้องก็ติดตามข้อมูลข่าวสารทุกอย่างนะคะอย่างใกล้ชิดอ่ะ
ครับแล้วก็ยี่สิบสามพี่ตุ๋ยเลี้ยงอาหารพร้อมดนตรีครับวันที่ยี่สิบสามนะครับกลุ่มแนวร่วมแสดงมีนบุรีนะครับพร้อมด้วยศิลปินแสดงครับก็เห็นพี่ทอมบอกว่าจะมาวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนนะครับเวลาตั้งแต่เก้าโมงเช้าเป็นต้นไปเราจะมีกิจกรรมรับประทานอาหารร่วมกันของนักโทษการเมืองณเรือนจำชั่วคราวหลักสี่ครับยังไงก็ขอเชิญนะครับณเรือนจำชั่วคราวหลักสี่นะครับวันที่ยี่สิบสามนะครับขอบคุณมากครับ
อ่ะเชิญเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวอีกเรื่องนึงอีกสองเรื่องค่ะนะคะวงทับทิมสยามพี่น้องประทับใจอยากจะช่วยน้องๆนะคะแผ่นละห้าสิบบาทนะคะบันทึกการแสดงสดแดงแจ่มแจ๋วอย่างเงี้ยแหละค่ะตอนนี้มีอยู่สามแผ่นนะคะถ้าใครอยากจะได้ไปฟังที่บ้านนะคะก็อยู่ที่น้องพอร์ตอยู่ตรงนี้นะคะค่ะแล้วก็เมื่อกี้นี้ค่ะ คุณพี่ธีรศักดิ์นะคะรองศาสตราจารย์ธีรศักดิ์นะคะท่านเป็นอาจารย์ทางด้านสถาปนิกนะคะท่านวาดภาพนะคะเป็นสคสวาดด้วยมือนะคะเชื่อไหมคะพี่น้องท่านวาด พี่น้องแสดงทีละคนค่ะ ท่านวาดทีละคนนะคะนี่คือเหตุการณ์ที่สนามกีฬาราชมังคลาภิเษกท่านนำมามอบให้กับปฏิญญาหน้าศาลเพื่อจำหน่ายในโอกาสเป็นสคสปีใหม่นี้นะคะท่านก็บอกว่าอาจารย์ขายแผ่นละยี่สิบบาทก็แล้วกันนะคะก็แล้วแต่พี่น้องจะพิจารณานะคะถ้าท่านใดต้องการนะคะท่านบอกว่าที่เต็มแค่นี้เนี่ยนะคะจริงๆมันเยอะกว่านี้แต่ท่านไม่ไหวแล้วท่านก็เกษียณมาหลายปีแล้วนะคะอายุก็อยู่ในระยะเจ็ดสิบกว่านะคะแต่ท่าน นะคะต้องการจะทำทีละท่านจริงๆนะคะฟังแล้วประทับใจมากๆนะคะขอเรียนเชิญด้านหลังนะคะ
ครับก็
ค่ะ
ช่วยกันสนับสนุนสกสฉบับนี้ครับและร่วมกันเขียนนะครับถึงอธิบดีศาลอาญา
ดีไหม
เรียกร้องให้ประกันตัวผู้ต้องหา
ส่งไปเลย
นักโทษการเมืองและนักโทษหนึ่งสองนะครับช่วยกันส่งเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะขอ
โอกาสปีใหม่นี้นะครับโหเป็นเรื่องที่ดีมากเลยครับ
เออไม่เลวนะคะค่ะ ค่ะกิจกรรมเรากำเนิดกันตรงนี้เลยล่ะค่ะค่ะเอาละค่ะพี่น้องนะคะถ้าไม่มีประชาสัมพันธ์มากกว่านี้ค่ะขอเรียนเชิญค่ะมี
สวัสดีพี่น้องที่เคารพนะฮะ ผมหัวหน้ากลุ่มลั่นกองลบนะครับ เรามีความยินดีนะครับ และขอเป็นกำลังใจกับอาจารย์สมศักดิ์นะฮะ อาจารย์ผม ใช่ เพราะฉะนั้นนะฮะ วันนี้ผมมาให้กำลังใจกับกลุ่มปัญญาหน้าศาล แล้วอยากจะบอกว่าเราจะเดินคู่ขนานกันนะฮะ ในมวลชนที่ผมได้ถือครองอยู่นะครับ เราจะดูแลพวกท่านเป็นอย่างดี นะฮะไม่ให้มีสิ่งใดที่มารบกวนเพราะเราได้ประชุมกันภายในแล้วว่ากลุ่มคณะนิติราษฎร์จะเป็นหัวใจในการขับเคลื่อน ในการที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงด้านกฎหมายใช่ไหมพี่น้อง โดยเฉพาะกฎหมายล่าแม่มดซึ่งเราเล็งเห็นว่าเป็นความละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐาน แล้วเราก็ได้ฟังนะฮะ ผมเป็นคนเสื้อแดงที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมด หกสิบแปดวัน ถ้าพี่น้องไปร่วมชุมนุมก็จะรู้กลุ่มของเรามีลักษณะเด่นก็คือเราจะมีกองอยู่เจ็ดใบ ในนาทีสุดท้ายนี้เราต้องทิ้งทั้งหมดเพื่อเอาชีวิต เพราะเรามีชีวิตเราจะสู้ สู้เพื่อให้ได้ความถูกต้องสู้ให้ได้สิทธิของประชาชน ไม่ใช่เป็นอย่างนี้ประเทศเราย่ำแย่ก็เพราะกฎหมาย มันกลายเป็นกฎขี่ และประชาชนก็ทุกข์ยากเสมอมาด้วยอำนาจ เถื่อนอำนาจนอกระบบ อำนาจเผด็จการซ่อนรูปและไม่ซ่อนรูป ผมหวังว่านะฮะในมวลชนปฏิญญาหน้าศาล เราจะจับมือประสานงานกันกับทั้งกลุ่มลั่นกองรบ และเราจะดูแลพวกท่าน ขอให้ท่านมีความสบายใจ ผมในนามหัวหน้ากลุ่มลั่นกองรบ จะขอสนับสนุนและเป็นกำลังใจและจะดูแลพวกท่าน ให้อยู่อย่าง เรียกว่าไม่ต้องกลัว จะเรียกว่าไม่ให้ยุงไม่ตายไล่ไม่ตอม พวกเรายินดีที่จะเป็นแนวหน้าปกป้องพวกท่าน ขอให้ท่านมีกำลังใจ ประชาธิปไตย ความยุติธรรมอีกไม่นานก็ต้องเป็นของปวงชนชาวไทยใช่ไหมพี่น้องครับ ขอเพียงแต่ท่านมีอุดมการณ์แน่วแน่นะครับ แล้วก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือ ให้ความร่วมมือในทุกสิ่งนะครับอีกไม่นาน ความอึมครึมต่างๆก็จะปรากฏ ประเทศนี้ต้องไม่มีนักกฎหมายการเมือง นักโทษการเมืองใช่ไหมพี่น้อง มันถึงจะเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง
ค่ะ
และอำนาจต้องเป็นของปวงชนชาวไทยเท่านั้นไม่ใช่เป็นของอีแอบไอ้อีคนไหน ไม่มีคำขอใดๆเราจะไม่มีการฟัง คุณขอมาเราก็ไม่ ไม่ปฏิบัติตาม ประชาชนต้องเป็นใหญ่ในแผ่นดิน
ค่ะ
กลุ่มลั่นกองรบก็ปฏิญาณเหมือนกัน
ค่ะ
ว่าเราจะปกป้องพิทักษ์ประชาธิปไตยและความถูกต้องทั้งกฎหมายประชาธิปไตยสิทธิเราจะสู้ด้วยกัน
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอให้กำลังใจพี่น้องนะครับ
ค่ะ
ชัยชนะอยู่ใกล้เอื้อมของเราเราชนะแน่นอนครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะแหมเรามีกลองแล้วนะคะ ลั่นกลองรบรบนะคะพร้อมที่จะตีกลองนำแล้วค่ะอ่าพี่หนิงมาแล้วนะคะพี่หนิงไปวันนี้ร้อยกิจกรรมนะคะวันนี้นะคะขอเรียนเชิญพี่น้องด้านหน้ามามาร่วมกันร้องเพลงความไม่เป็นธรรมค่ะ ค่ะไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเรียงเรียงหน้าเข้ามาเลยหนิงมาเชิญ ค่ะเชิญพี่น้องในเวลาเดียวกันเลยค่ะเพราะเดี๋ยวเราจะได้เก็บเต็นท์พร้อมๆไปด้วยนะคะ อ่า <laughs> ไปไปแช่แข็งมาใช่ไหมเนี่ยดูรู้สึกว่าโพสมาเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ หนาวมากเลยค่ะวันนี้นะคะมีตั้งสี่กิจกรรมนะคะมีแช่แข็ง ประเทศไทยนะคะกับ พี่หนูลิงนะคะแล้วก็มีพี่สุชาตินาคบางไทรนะคะไปที่หน้าสถานทูตอเมริกานะคะเพื่อเรียกร้องต่อโอบามานะคะปล่อยนักโทษการเมืองแล้วก็ไม่สนับสนุนไม่ให้อเมริกาสนับสนุนการรัฐประหารแล้วก็เผด็จการทุกรูปแบบด้วยนะคะ แล้วก็มีวันนี้ก็มีกลุ่มนักศึกษา นักเรียนแล้วก็กรรมกรเกษตรกรชาวนานะคะแถลงนะคะร่วมกับอาจารย์จรัญเอ่อไม่เห็นด้วยกับการแช่แข็งประเทศไทยแล้วก็เนี่ยค่ะกิจกรรมที่สี่ที่ ปฏิญญาหน้าศาลนะคะให้ กำลังใจนะคะ อาจารย์ สมศักดิ์นะคะ ก็พูดถึงอาจารย์สมศักดิ์แล้วก็ต้อง ไม่เพียงแต่เราให้กำลังใจกันนะคะเราจะต้องเป็นคนที่ยืนหยัดต่อสู้เคียงข้างอาจารย์สมศักดิ์ด้วยใช่ไหมคะพี่น้อง นะคะดิฉันก็ยืนยันว่าไม่เพียงแค่ให้กำลังใจกันแค่ ผ่านไปผ่านมานะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยพวกเราพร้อมที่จะต่อสู้เคียงข้างอาจารย์สมศักดิ์นะคะ เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาปิดปากนักวิชาการที่กล้าพูดนะคะแล้วก็ทำให้พวกเราเนี่ย ได้รู้อะไรเยอะมากมายนะคะถ้าอ่านจากงานเขียนของอาจารย์สมศักดิ์เนี่ยประวัติศาสตร์หลายๆอย่างเนี่ยทำให้พวกเราตาสว่างใช่ไหมคะพี่น้อง นะคะ การจะใช้กฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองมาปิดปากนักวิชาการนะคะซึ่งเป็นการนำเสนอในด้านวิชาการแล้วก็เป็นด้านประวัติศาสตร์ไม่มีใครสามารถบิดเบือนประวัติศาสตร์ได้นะคะประวัติศาสตร์ที่เกิดจากข้อเท็จจริงเว้นแต่ว่าประวัติศาสตร์ที่ถูกเขียนโดยนะคะ คนที่ไม่ได้เขียนไม่ได้เรียนรู้เรื่องประวัติศาสตร์อย่างแท้จริงนะคะเขียนเพื่อบิดเบือนประวัติศาสตร์แต่อาจารย์สมศักดิ์นะคะเขียนประวัติศาสตร์จากข้อเท็จจริงเพราะฉะนั้นประวัติศาสตร์จากข้อเท็จจริงไม่สามารถบิดเบือนได้ใช่ไหมพี่น้อง เราจะยอมให้นะคะกฎหมายนะคะมาบิดเบือนประวัติศาสตร์ได้ยังไงเพราะฉะนั้นเราเห็นว่าการนำเสนอข้อเท็จจริงของอาจารย์สมศักดิ์เจียมแล้วก็อยู่ภายใต้นะคะ รัฐธรรมนูญอยู่ภายใต้กฎหมายด้วยนะคะซึ่งจะว่าไปแล้วเนี่ยสิ่งที่อาจารย์สมศักดิ์เจียมเขียนเนี่ยกฎหมายเองเนี่ย ไม่ได้คุ้มครองนะคะเอ่อในเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่ามาตราหนึ่งสองเนี่ยคุ้มครองพระมหากษัตริย์พระราชินีผู้สำเร็จราชการและองค์รัชทายาทนะคะแต่ที่อาจารย์สมศักดิ์เจียมเขียนนะคะเกี่ยวกับเจ้าฟ้าหญิงนะคะซึ่งไม่ได้อยู่ในสี่ตำแหน่งนั้นที่กฎหมายมาตราหนึ่งสองคุ้มครองเพราะฉะนั้นการที่จะเอามาตราหนึ่งสองมาเล่นงานอาจารย์สมศักดิ์เจียมดิฉันมองว่าเป็นการตัดลิ้นนักวิชาการของพวกเราพวกเราจะยอมไหมคะ ดิฉันคนหนึ่งนะคะ ยังยืนยันนะคะว่าจะร่วมกันนะคะกับพี่น้องเราจะต้องนะคะ ยืนเคียงข้างอาจารย์สมศักดิ์เจียมค่ะไม่ใช่ให้แค่กำลังใจเท่านั้น การยืนเคียงข้างกันนะคะมันก็มีรูปธรรมใช่ไหมคะพี่น้องวันอังคารนี้ใครจะไปให้กำลังใจบ้างไหมคะมีไหมคะ มียกมือหน่อยสิคะพี่น้อง เราจะไปให้กำลังใจอาจารย์ สมศักดิ์นะคะ วันอังคาร ที่อัยการค่ะ ที่สำนักงานอัยการนะคะ จิตตาก็เคยเจอคดีมาแล้วนะคะแต่ไม่ได้เป็นคดีกันจริงๆนะคะ การต่อสู้เนี่ยดิฉันยังเชื่อมั่นนะคะว่าคนที่มีอุดมการณ์เดียวกันนะคะถึงจะเคียงข้างกันไปได้นะคะเราอย่าเชื่อมั่นว่าการต่อสู้เนี่ย จากครอบครัวเนี่ยจะเป็นตัวหลักเนี่ยดิฉันยังไม่เชื่อนะคะดิฉันเชื่อว่าคนที่มีอุดมการณ์เดียวกันเท่านั้นจะเป็นตัวหลักในการยืนหยัดต่อสู้ร่วมกันนะคะเพราะว่า ถ้าเป็นครอบครัวเดียวกันในภาวะที่สังคมแตกแยกเนี่ยครอบครัวก็ต้องมีความหลากหลายใช่ไหมคะที่จะคิดย่อมคิดเห็นต่างกันได้แต่ว่าคนที่มีอุดมการณ์เดียวกันเนี่ยเราสามารถยืนหยัดแล้วก็เคียงข้างต่อสู้ไปด้วยกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นดิฉันยังเชื่อมั่นนะคะว่าพวกเราจะไม่ทิ้งกันนะคะ เราจะยอมให้นักวิชาการที่เป็นหัวหอกคนสำคัญที่กล้าออกมาพูดเกี่ยวกับมาตราหนึ่งสองและเขียนประวัติศาสตร์ต่างๆนะคะที่ดิฉันอ่านแล้วนะคะ เอ่อใครเคยอ่านหนังสือประวัติศาสตร์ที่เพิ่งสร้างของอาจารย์สมศักดิ์เจียมบ้างไหมคะ ถ้าอ่านแล้วพวกเราจะเข้าใจใช่ไหมคะว่า หนังสือเล่มนี้มันมีคุณค่าและความหมายมากในทางประวัติศาสตร์นะคะแล้วเราก็จะเห็นว่าประวัติศาสตร์ที่ชนชั้นนำหรือว่าการ หลายๆอย่างที่เราเห็นเนี่ยมันถูกบิดเบือนไปจากข้อเท็จจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะยอมให้นักวิชาการที่เขียนประวัติศาสตร์อย่างตรงไปตรงมาเนี่ย ถูกปิดปากได้อย่างไรนะคะเราจะไม่ยอมให้นักวิชาการแบบนี้ถูกปิดปากได้นะคะ แล้วเราไม่ได้มองแค่ว่าอาจารย์สมศักดิ์เป็นนักวิชาการอย่างเดียวเรามองในฐานะเพื่อนมนุษย์หรือคนทุกๆคนนะคะควรจะต้องมีสิทธิเสรีภาพที่จะพูดที่จะคิดที่จะเขียนใช่ไหมคะพี่น้อง เราไม่ได้ปกป้องในฐานะที่ว่า ถ้าเป็นนักวิชาการแล้วเราต้องปกป้องแต่ใครก็ได้ที่ถูกกระทำนะคะถึงแม้ไม่ใช่นักวิชาการถึงแม้เขาจะเป็นคนขับแท็กซี่หรือเขาจะเป็นกรรมกรในโรงงานถึงเขาจะเป็นแม่ค้าขายของถ้าเขาถูกกระทำแบบนี้ไม่เป็นธรรมเราก็ต้องลุกขึ้นมาปกป้องกันใช่ไหมคะ นะคะอันนี้ต่างหากนะคะที่พวกเราจะต้องให้กำลังใจกันแล้วก็กำลังใจจะต้องออกมาในลักษณะที่เป็นรูปธรรมมากที่สุดนะคะว่าเราจะต้องยืนหยัดเคียงข้างกันให้มากที่สุดให้เห็นว่าเมื่อคนหนึ่งถูกกระทำนั่นหมายถึงว่าการใช้มาตราหนึ่งสองกับใครก็แล้วแต่นั่นหมายถึงพวกเราเนี่ยถูกกระทำด้วยการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่การต่อสู้เพื่อใครคนใดคนหนึ่งแต่เป็นการต่อสู้เพื่อตัวเราเองด้วยนะคะเพราะพวกเราก็ไม่รู้ว่าพวกเราจะถูกกลั่นแกล้งโดยใช้มาตราหนึ่งสองเมื่อไหร่นะคะการกลั่นแกล้งมีหลายวิธีการนะคะกลั่นแกล้งทางการเมืองขัดผลประโยชน์ซึ่งเราก็จะเห็นว่าล่าสุดนะคะก็มีพี่น้องเราใช่ไหมคะ ใครโดนมาตราหนึ่งสองเป็นพี่น้องเราหมดอะค่ะตอนนี้นะคะ ที่โดนนะคะพี่ชายแจ้งจับนะคะเห็นหรือยังคะว่าการเป็นพี่น้องคลานตามกันมาการเป็นพี่น้องตามสายเลือดไม่สามารถที่จะคิดแบบเดียวกันได้นอกจากพี่น้องที่ร่วมอุดมการณ์และแนวคิดทางการเมืองเหมือนกันใช่ไหมคะ ตรงนี้ต่างหากที่พวกเราต้องยืนหยัดนะคะว่า เราจะไม่ได้มองหรือต่อสู้ปกป้องกันเพราะเราเป็นสายเลือดเดียวกันนะคะ การปกป้องการให้อำนาจผ่านทางสายเลือดไม่ใช่วิถีประชาธิปไตยใช่ไหมพี่น้อง คนที่มีแนวคิดอุดมการณ์เดียวกันเราคือพี่น้องกันนะคะ แล้วเราก็จะต่อสู้ปกป้องกันไปนะคะ ดิฉันยังดีใจนะคะว่าแม้กระทั่งวันนี้นะคะกิจกรรมหลายหลายที่นะคะมีกิจกรรมเยอะมากวันนี้มีทั้งห้ากิจกรรมนะคะกิจกรรมใหญ่มากเลยนะคะที่บางพลีนะคะซึ่งเป็นกิจกรรมของนปชนะคะเป็นเวที เวทีอะไรนะคะปราบกบฏหรืออะไรสักอย่างนะคะจะเห็นว่าเป็นเวทีที่ทุกคนต้องมุ่งเป้าไปที่นั่นนะคะแต่อย่างน้อยนะคะเวทีที่ให้กำลังใจอาจารย์สมศักดิ์นะคะก็แสดงก็ยังมองเห็นได้ว่ายังมีพี่น้องนะคะมาร่วมกันถือว่าหนาตาทีเดียวนะคะถ้าเทียบกิจกรรมทั่วๆไปในปฏิญญาหน้าศาลนะคะก็ถือว่าอันนี้ก็ถือว่าเยอะสำหรับพวกเราแหละนะคะแล้วก็ยังมีคนชมที่บ้านอีกใช่ไหมคะพี่น้อง แล้วก็กิจกรรมนี้นะคะ เราไม่ได้ทำไปตามเอ่อเมื่อมีเรื่องอะไรเมื่อจบไปแล้วเราก็จะเงียบหายไปเราจะไม่มีการเงียบหายไปนะคะพวกเราจะต้องติดตามกันอย่างกระชั้นชิดเลยนะคะว่าเมื่อเข้าสู่กระบวนการทางอัยการแล้วอัยการจะมีความเห็นส่งฟ้องศาลหรือไม่นะคะโดยส่วนตัวดิฉันแล้วเชื่อมั่นว่านะคะอัยการนะคะ ต้องพินิจพิเคราะห์อย่างละเอียดถี่ถ้วนนะคะเพราะคดีนี้นะคะเป็นคดีที่ พวกเราประชาชนสนใจและจับตามองและฉันเชื่อว่าไม่ใช่แค่ประชาชนธรรมดาอย่างพวกเรานะคะในแวดวงวิชาการเองก็ต้องจับตามองเหมือนกันนะคะถ้าไม่อย่างนั้นเมื่อคุณไม่มีเสรีภาพในการคิดการอ่านการเขียนภายใต้นะคะ หลักวิชาการแล้วเนี่ยถามว่าประชาชนอย่างพวกเราเนี่ยจะได้รู้ได้เห็นอะไรบ้างต่อไปก็จะต้องเขียน ตามที่ต้องการของชนชั้นนำให้เขียนเท่านั้นเราจะไม่มี นะคะข้อเท็จจริงตามหลักวิชาการปรากฏแก่สายตาพวกเราเมื่อนั้นประวัติศาสตร์เมื่อถูกบิดเบือนไปแล้วนะคะประวัติศาสตร์จะนำมาสู่ เมื่อเราเรียนรู้ประวัติศาสตร์มันก็จะผลักดันให้เราลุกขึ้นมาต่อสู้ได้แต่ประวัติศาสตร์ที่ถูกบิดเบือนอย่างที่พวกเรานะคะได้อ่านได้เขียนได้ฟังกันนะคะอย่างเช่นตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะที่มันถูกฝังหัวอยู่ในวิถีของคนไทยมาโดยตลอดก็คือพม่าเข้ามาเผาบ้านเผาเมืองนะคะลอกเอาทองของกรุงศรีอยุธยาไปนะคะแล้วก็เอาไปสร้างที่พม่าเมื่อไหร่ที่พม่าประสบชะตากรรมนะคะพวกเราก็บอกสมน้ำหน้าเนี่ยเมื่อก่อนเคยมาเผากรุงศรีอยุธยาถามว่าข้อเท็จจริงเนี่ยมีข้อเท็จจริงแบบนั้นจริงหรือเปล่านะคะเราสามารถย้อนไปดูประวัติศาสตร์ได้แล้วอะไรบ้างที่มันนำมาสู่ ปัญหาณปัจจุบันนี้เวลามีแรงงานข้ามชาติเข้ามาเป็นแรงงานพม่าเนี่ยเกิดอะไรขึ้นพวกเราก็บอกพวกพม่าเข้ามาทำงานตั้งข้อรังเกียจเพราะว่าบรรพบุรุษเขาเคยมาปล้นนะคะเอาทรัพย์สินของประเทศไทยไปนะคะ แต่เราไม่เคยพูดถึงประวัติศาสตร์ที่เราไปปล้นเอาทรัพย์สินของลาวมาเลยใช่ไหมคะพี่น้อง เราไม่เคยพูดถึงประวัติศาสตร์ที่เรานะคะใช้ภาษาเขมรตั้งเยอะแยะนะคะแล้วเราก็บอกว่านี่คือภาษาไทยนะคะ อะไรที่เอาเขามาเนี่ยไม่เคยบอกนะคะ แต่เขาเอาไปจริงหรือเปล่านะคะ อันนี้ไม่รู้นะคะแต่เราก็พูดกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักประวัติศาสตร์เนี่ยค่ะจะเป็นตัวบอกว่าอะไรจริงอะไรไม่จริงแล้วก็อ้างอิงตามหลักวิชาการนะคะอันนี้สำคัญมากนะคะ แล้วเราก็จะมีนักวิชาการสักกี่คนที่กล้าเขียนอะไรตรงไปตรงมาแล้วทำให้คนอย่างพวกเราเนี่ยได้เปิดหูเปิดตานะคะ ก็คิดว่า ไม่รู้อาจารย์สมศักดิ์ได้ยินหรือเปล่านะคะถ้าได้ยินก็จะบอกว่าอาจารย์คะ ไม่เพียงแค่ให้กำลังใจแต่จะยืนเคียงข้างนะคะแล้วก็จะสู้ไปด้วยกันค่ะ จิตตาก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ได้อ่านงานของอาจารย์แล้วก็ติดตามนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะอาจารย์ได้พูดเรื่องการยกเลิก นะคะแปดข้อนะคะที่จะนำไปสู่การแก้ปัญหาอาจารย์ไม่ได้บอกยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองอย่างเดียวนะคะ มีองค์ประกอบอื่นด้วยนะคะการยกเลิกมาตราหนึ่งสองไม่สามารถแก้ปัญหา ในประเทศของเราได้นะคะที่จะนำมาสู่เสรีภาพในการพูดการคิดนะคะอาจารย์มีข้อเสนอดีๆนะคะเราไม่อยากให้นักวิชาการแบบนี้ถูกปิดปากด้วยมาตราหนึ่งหนึ่งสองพวกเราต้องร่วมกันให้กำลังใจแล้วก็เป็นกำลังใจที่เป็นรูปธรรมซึ่งดิฉันก็เป็นคนหนึ่งที่จะนะคะ ยืนเคียงข้างไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราเป็นพี่น้องกันค่ะขอบคุณค่ะ
ขอเสียงตบมือให้กับพี่หนิงครั้งนึงครับ โหพี่หนิงนี่ก็เป็นนักต่อสู้สตรีท่านหนึ่งนะครับแต่เห็นได้ว่านี้บทบาทนักสู้สตรีเรามีมากขึ้นนะครับ เหมือนเมื่อวานเพิ่งเจอกันเลยนะพี่นะ <laughs> เอาละครับอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับสำหรับพี่น้องเรานะครับที่เดือดร้อนอยู่นะครับตอนนี้นะครับอา อาจารย์สุรชัยด่านวัฒนานุสรณ์นะครับได้ทำเรื่องนะครับถวายฎีการ้องทุกข์ขอพระราชทานอภัยโทษแก่ผู้ต้องโทษในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับซึ่งป้าน้อยนะครับก็ได้มาขอให้พวกเรานะครับช่วยกันลงชื่อเพื่อจะถวายฎีกาในเอกสารฉบับนี้นะครับวันนี้นะครับถ้าพี่น้องท่านใดนะครับสะดวกนะครับช่วยนะครับช่วยในการร่วมลงรายชื่อนะครับสนับสนุนนะครับเรียกร้องให้มีการอภัยโทษผู้ต้องหาในคดีประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสองนะครับก็ยังไงก็เดี๋ยวจะผมจะเดินแล้วขอให้พี่น้องที่สะดวกลงชื่อนะครับช่วยลงชื่อในเอกสารฉบับนี้เพื่อที่พี่น้องป้าน้อยนะครับจะได้นำส่งดำเนินการตามกระบวนการต่อไปนะครับอันนะครับลำดับต่อไปนะครับก็เป็นการกิจกรรมของพวกเรานะครับกิจกรรม เป็นเชิงสัญลักษณ์ของกลุ่มปฏิญญาหน้าศาลนะครับมีคนตั้งคำถามมากเลยว่าเรามาร้องเพลงทุกวันอาทิตย์เหรอไม่ใช่นะครับเรามาแสดงออกเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยใช่ไหมครับพี่น้อง อ่าเชิญเลยครับพี่
ครับ สุดท้ายนี้ก็มาร้องเพลงความไม่เป็นธรรมร่วมกันนะครับครับก็เชิญคนที่ร้องได้เชิญด้านหน้าเวทีเลยครับ ฮะเชิญเลยฮะ เชิญมาร่วมกันร้องเพลงความไม่เป็นธรรมครับ ครับเชิญเลยนะฮะ ครับฮะเชิญเลยฮะเชิญฮะเชิญด้านหน้าเลยฮะเดินหน้า ครับ เชิญมาด้านหน้าเลยนะฮะมาด้านหน้า ครับ ฮะเชิญด้านหน้าเลยนะฮะ มามาร้องพร้อมๆกันนะฮะ ครับ อ่าครับ ครับ ซาวไม่มีใช่ไหมฮะ อ่าครับ ครับหนึ่งสองสาม ความเป็นธรรม เมื่อไม่เป็นธรรม สังคมอยู่ได้อย่างไร เมื่อตราชู อ่อนไหว และแขว่งไขว โอ้หนอเมืองไทย ใหญ่ไม่มีกฎเกณฑ์ ขาวเป็นดำ อายุติธรรม มากมายหลายเหตุให้เห็น ใช้ ตราชู พระหันพันก่อเวร ประชาลำเค็ญ พอไรเกณฑ์กติกา เมื่อไม่มีความเป็นธรรม สามัคคี ย่อมไม่มีมา ดังฟ้าคว้าไรดวงดารา อาณา มืดมัวทั่วไทย ความเป็นธรรม จะต้องเป็นธรรม คำจุนชาติไว้ ทั่วอาณา ขวัญทองของไทย จนจำใส่ใจ ให้มีความยุติธรรม เมื่อไม่มีความเป็นธรรม สามัคคี ย่อมไม่มีมา ดังฟ้าคว้าไรดวงดารา อาณา มืดมัวทั่วไทย ความเป็นธรรม จะต้องเป็นธรรม คำจุนชาติไว้ ทั่วอาณา ขวัญทองของไทย จนจำใส่ใจ ให้มีความยุติธรรม ทั่วอาณา ขวัญทองของไทย จนจำใส่ใจ ให้มีความยุติธรรม ยุติธรรม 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 ครับขอบคุณทุกท่านครับ